สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ วันนี้เรามีข่าวดีจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ โอ้โห ผมนี่รอคอยมาตลอดนะครับสำหรับการผ่านนะครับกฎของ YouTube ก้าวแรกนะครับสำหรับกฎใหม่ที่ว่ามีผู้ติดตามอย่างน้อย 500 ท่านนะครับ 500 sub แล้วก็มีการลงคลิปอยู่ 3 คลิป แล้วก็มียอดดูชั่วโมง 3,000 ชั่วโมง ตอนนี้ผมครบแล้วนะครับผมสามารถส่งพวก Super Chat สติกเกอร์ และสมัครสมาชิกในช่องคลิปของ Art Photography ได้แล้วครับ ผมดีใจมากเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่ทำให้ผมได้ทำการเปิดสร้างรายได้ขั้นแรกได้ ต่อไปนี้ในการทำช่องผมก็จะกลับมาทำการ live stream ในการเล่นเกม FC Mobile เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำคลิป FC Mobile หรือเกมต่างๆออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มี culture ต่างๆ ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน ซึ่งจะเป็น activity ที่ผมได้ทำนะครับ ก็จะเอามาลงในช่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของผมจริงๆ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกันสนับสนุนผมต่อไปนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำงาน ให้เพื่อนๆช่วยกันกดสนับสนุนนะครับสติกเกอร์ก็ดีหรือ Super Thanks ก็ดีนะครับหรือสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าเลยครับ ที่กดเข้ามา Subscribe กันเยอะน่าดูเลยครับ ช่วงนี้โอ้โหผมดีใจมากนะครับ แล้วก็รวมถึงได้ผ่านกฎ YouTube กฎใหม่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ยืนยันในการผ่านก็คือนี่ครับ ทาง YouTube จะส่งอันนี้มาให้นะฮะ อันนี้ให้ดูนี่ส่งมาอีเมลแล้วนี่คือการที่แบบผมแบบตอบรับมาก็จะได้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูส่วนหน้า dashboard <coughs> ก็จะเป็นแบบนี้ สามารถดูได้ไหมเอ่ย ตอนนี้ระบบยังดูไม่ได้นะครับ แต่ว่าเข้าได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดจะดูว่าเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ดูคลิปผมก็ได้ คลิปล่าสุดนี่ จะขึ้นแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมมันจะมีขึ้นรูป ถ้าเกิดแบบอะไรเห็นไหมเอ่ย เนี่ยกด support ได้นะฮะ ที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะฮะกด support ได้ ก็เพื่อนๆรบกวนช่วยกด Super Thanks ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะฮะ อย่างน้อยผมถ้าได้ตรงนี้ไปผมก็ได้ต่อยอดเป็นค่าน้ำค่าไฟต่างๆ หรือนำมาทำสตรีมมิ่งให้เพื่อนๆได้ดูรับชมให้มีภาพที่คมชัดยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากช่องเล็กๆของผมนะครับ ช่อง Art Photography ไปอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเกมนะครับ FC Mobile อาจจะมีเบื้องหลังการถ่ายภาพผมเป็นช่างภาพนะครับ ก็จะมีเบื้องหลังการถ่ายภาพผมเลยลงในช่องนี้และก็จะมีอะไรอีกอะไลฟ์สไตล์ในการปั่นจักรยานปั่นจักรยานล่าสุดก็ลงคลิปไปแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาขอบคุณเพื่อนๆอย่างมากครับอย่างสูงนะครับ ที่ช่วยกดเข้ามาดูกด support นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye